จะเป็นยังไงเมื่อตำรวจสุดจะทน และได้ออกมาตรการเด็ดขาดในการจัดการแก๊งรถซิ่งตอนกลางคืน และในวันนี้ผมกับเจ้า r35 คันสีเขียวคู่ใจ จะสามารถหนีรอดจากแก๊งตำรวจสุดโหดได้หรือไม่มาติดตามชมกันครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TINGNONG เองนะฮะก็เรามาอยู่กันในเกม Need for Speed Heat กันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เป็นอุ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> วันนี้นะครับผมก็ผมจะมาหนีตำรวจดูนะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีมาตรการเด็ดขาดนะผมจะเด็ดขาดขนาดไหนเรามาดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วก็เห็นแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่เป็นการหาเรื่องตำรวจที่แท้ทรู <laughs> อุ้ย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 ของจริงของจริงทุกคน มาดูกันว่าวันนี้ผมจะหนีรอดหรือเปล่านะครับ อุ้ยอุ้ยทำไมแดงขนาดนั้น อุ้ยอุ้ยดูทุกคน อุ้ยทำไมแดงเต็มเลย อุ้ยอุ้ยไปทางไหน ไปทางไหน อ่าหลบมาทางนี้ได้อยู่ หลบมาทางนี้ หลบมาทางนี้ โอ้โห แดงเต็มเลย โอ้โห ดูแมปดิ สุดจริง วันนี้นะผม อุ้ย รถอะไรวะน่ะ ว้าว วันนี้วันนี้เราจะรอดหรือเปล่าอุ้ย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 โหดจริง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  สุดสุดสุด ออกไปก่อนประชาชน อย่าเพิ่งยุ่งนะผม เรากำลังแบบ หนีตำรวจ รู้สึกว่าจะวนอยู่ที่เดิมนะครับผม อุ้ย heat level สองแล้วครับผม อ่ะไป <laughs> ไปไปไป ไปไป อุ้ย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  อุ้ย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 ชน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  ชนชนเราไม่ชนตำรวจหรอกครับผมมามามาอู้โหดจริงโหดจริงทุกคนโหดจริง โหดจริง อุ้ยอุ้ยลืมดูลืมดูข้างหน้าเลี้ยวเกินโอ้งี้สามแล้วครับผมขึ้นเร็วมาก อุ้ย โอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้อุ้ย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  พัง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  อุ้ย ผมยังไม่เข้านะครับผม ผมว่าผมจะยังไม่เข้าผมจะ อุ้ยฮีทสี่แล้ว เร็วจัด นะ มาตรการเด็ดขาดของจริงว่ะ ฮีทสี่แล้วโอ้โหตำรวจเจ็ดเดี๋ยวขอให้มันพังเยอะกว่านี้ก่อนแล้วผมค่อยเอ่อ ค่อยไปซ่อมนะครับผมไม่งั้นแบบ ไม่ได้นะเราเราต้องประหยัด
Got an armored unit coming in fast, clear the road.
อ้าว อุ้ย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 
Be advised, deploying spike strip.
หูหน่วยสวัสดมา <laughs> เฮีย เฮีย ฮีทห้าแล้วฮะผม ฮีทห้าแล้วฮะ ฮีทห้าเฉยเลยนี่ต้องซ่อมแล้วจังหวะนี้เออ อุ้ย อุ้ยหน่วยสวัสดโอ้โห ดูดิ ชนแป๊บเดียวแบบ รถผมอ่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Rhino's being called in.
เวน อุ้ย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 โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้รถสงสัยรถพังยังยังครับยังไม่เข้ายังไม่เข้า ฮีทหกโอ้โห เวนฮีทหกนะครับผม อุ้ยลงน้ำไม่ผ่านไม่ผ่านเฉยเลย ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านเอา เอา ตกน้ำหลุดเฉย <laughs> อะไรครับเนี่ย แต่ฮีทหกเลยตอนนี้ นะเขาตามล่าเราเนี่ย ตกน้ำแล้วแบบเขาหาไม่เห็นไง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย ฝั่งนี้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  โอ้โหฮีทเจ็ดไอ้เหี้ย
Got a driver out there that needs taken down.
ฮีท เจ็ด
I want everyone to join in.
ฮีทเจ็ดก็มาครับผม อุ้ย เบน ไป อืมอุ้ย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 ตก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  ยังไงล่ะยังไงคุณตำรวจ คุณตำรวจใจเย็นๆคุณตำรวจค่อยๆพูดค่อยๆจ๋า
Cross your fingers some rando doesn't run over your spikes or something.
เราจะเล่นเหินเราจะเล่นเหินแบบเหินหนีอะ เราจะเล่นเหินหนีนะครับผม อุ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้โหตกอีกแล้ว มาไม่ได้แล้ว มาไม่ได้แล้วอุ้ยหน่ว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 ยสะบัดวะ ข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันนะผม เหิน
I got some good news. Backup's coming. Rhino's ready. Make sure you stay out of his way.
โอเคได้แล้ว มาจะรอดหรือเปล่าเราฮีทแปด ฮีทแปด ไอ้เหี้ยเท่าไหร่เนี่ยมันจะถึงเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย ออกมาตรการ หนักจริง อุ้ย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  ไม่ทันนะดิไม่ทันนะดิไม่ทันนะดิอุ้ยตามมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหี้ยหลบแล้วมันรู้ หลบแล้วรู้เฉยเลย อืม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  อืม จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้โหดูดิ ดูดิ เฮ้ย เกินไปเป้าทุกคนทุกคน เห็นไหม จบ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 บีบีบีอู้ซ่อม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  ต้องเข้าด่วนต้องเข้าปั๊มด่วนต้องเข้าปั๊มต้องเข้าปั๊ม ต้องเข้าปั๊ม ปั๊มอยู่ไหนวะ ปั๊ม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 ขอปั๊ม ลืมลืมลืมจังหวะนี้ลืมอุ้ย โอ้โห ทุกคน ผมจะรอดหรือเปล่า อยากรอดอ่ะผมอยากรอดมากๆเลยอ่ะตอนเนี้ย ผมอยากรู้ว่า อุ้ย อืม อืม
At least you walked away from this one. Tomorrow, we go again.
ไอ้เหี้ยเงินสาม เงิน ล้าน เหลือสามแสน
Don't worry, I'm sure your insurance will cover the damage.
อุ้ย
Ha! Just kidding.
อุ้ย เหี้ย ของจริงทุกคน โอ้โห อึ้งตรงที่เงินเงินล้านเหลือสามแสนโดนปรับไปอ่ะโอ้ไม่รอดว่ะทุกคนคือมันเดือดจริงหน่วยสวัสดอะไรมันเต็มเลยอ่ะจนแบบไม่สนใจว่ารถจะพังยังไงเลยอ่ะคือคือจะเอาจะเอาให้ได้เลยมาตรการเด็ดขาดนะก็เป็นการหนีตำรวจส่งท้ายปีนะสนุกสนุกเนาะนี่ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมโอเคนะฮะขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันในปีหน้านะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ